ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงตั้งแต่เช้าเลยทุกคน คือจริงๆมันก็เป็นตั้งแต่เมื่อวานแหละ คือเมื่อวานอะคอมแอนเสียทุกคน คือแอนเพิ่งไปซื้อคอมมาเมื่อแบบ2 เดือนที่แล้ว แล้วอยู่ดีๆ คือเมื่อคืนอะเดี๋ยวจะแปะภาพให้ดู คือมันจะเป็นแบบเมื่อคืนแอนก็เปิดคอมมาใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะ FaceTime คุยกับเพื่อน แล้วก็เปิดมาก็คือหน้าจอเจ๊งทุกคน แล้วคือแอนแบบว่างงมากทำไม่เป็น คือปรึกษาเพื่อนหลายคนมาก แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้อยู่ดี ก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปซ่อมคอมกันทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะ ได้ไปยากินิคุกับเพื่อนๆด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยก็ยังจะมีตอนเย็นที่เราจะมีความแบบว่า สบายบ้าง คือเมื่อคืนนอนดึกมากเลยทุกคน แล้วก็ต้องตื่นเช้าเพื่อที่เราจะได้รีบไปตอนที่ร้านเปิดพอดี แล้วก็จะได้ซ่อมแล้วก็รีบกลับมาให้ทันเวลากินปิ้งย่างกับเพื่อน เพราะฉะนั้นก็ ไปกันเลยทุกคน ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นลิฟต์ไปหากัน ซึ่งจริงๆแอนไม่น่า ถึงแล้ว ทุกคนก็คือ คอมมันเจ๊งอะ แต่ว่าแบบแล้วคือเขาบอกว่ามันต้องส่งซ่อม ตอนแรกเขาบอกภายใน2 สัปดาห์ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่า มันจะ2 สัปดาห์จริงไหม แล้วคือแอนต้องใช้เรียนทุกคนต้องทำยังไงดี คือตอนแรกก็คือก็คงใช้ iPad เรียนได้แหละ คิดไม่ออกทุกคน คือตอนนี้แอนพูดไม่รู้เรื่อง แล้วเขาบอกว่าคือมัน ไม่รู้แล้ว เสร็จแล้วทุกคนก็คือต้องเอาไปซ่อมนะ คือต้องรอแบบ2-3 อาทิตย์ Oh my god ต้องเรียนทาง iPad ทุกคน แต่ว่าแบบ ทุกคนตอนนี้เราเสร็จแล้ว เราก็ ต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์เขาบอก แต่ว่าโชคดีคือเราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรเลย เราก็ สามารถ แต่ว่าโอ๊ยเสียใจอะทุกคน คือแบบจริงๆเราเพิ่งซื้อคอมมาเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วเองอะ ถ้ามาถึงเสียก็ไม่รู้อะ นั่นแหละ เราจะไปไหนดี เหลือเวลาอีกแป๊บนึงเราเดินเล่นแป๊บนึงละกันเนาะ หิวด้วยทุกคนตอนนี้แบบ บ่ายโมงครึ่งแหละ แต่ว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลย ทุกคนตอนนี้เรา หลังจากที่เราไปเดินเล่นมาเราก็ได้เสื้อผ้ามา2 ตัว ไม่หรอกเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปที่ร้าน Camera Shop เอ้ยใช่ เราต้องกลับไป เพราะว่า เราอาจจะต้องไปซื้อคีย์บอร์ดที่ไว้สำหรับใช้กับ iPad เพราะว่า ป๊าป๊าบอกว่ามันอาจจะใช้ไม่ถนัดถ้าสมมติว่าเราพิมพ์ คีย์บอร์ดใน iPad ใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับกัน ไปที่ร้านเดิมเพื่อหาคีย์บอร์ดนะคะ เจอกัน เออ มัทฉะครีม
一つ、お会計230円でございます。お会計失礼いたします。どうぞ頂戴いたします。レシートのお渡しでございます。ご冷蔵にお付けいたしました。
ありがとうはいฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่ห้องแล้ว เหนื่อยมากทุกคน คือแบบเดินเยอะมาก ก็เดี๋ยวเราจะมาโชว์กันว่าวันนี้เราซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้นะ แบรนด์ GU เป็นแบบว่าแบรนด์ของญี่ปุ่น เราซื้อมาเป็นกระโปรงยีนน่ารักมากทุกคน คือแบบมันลดใช่ปะ ก็แบบน่ารักเออน่ารัก อันนี้แบบว่าราคาเท่าไหร่หาก่อน อ่ะ 590 บาท ไม่ 590 เยนทุกคน สุดยอด น่ารักมาก ต่อไปเป็นเสื้อ คือแบบเราอะแบบว่าเจอไซส์ M มาใช่ปะ แล้วก็แบบ เฮ้ย หาไซส์ S ไม่เจอทุกคน แล้วคือหาทั่วร้านเลย พอไปเจอเหมือนแบบ เหมือนไอตัวเนี้ยที่เราหยิบมาได้อะ คือมันเป็นตัวที่เหมือนมีคนเอามาทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย แบบมันไม่ได้อยู่ใน shelf ที่เป็น shelf ของมันอะ ก็เลยเดินหาทั่วร้านเลย จนพอเจอ shelf ของมันใช่ปะ ก็ไม่มีไซส์ S ทุกคนมีแต่แบบ L XL อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเออ M M ก็ได้ เพราะมันก็เป็นแบบ oversize อะไรเงี้ย มันก็แบบน่ารักดี เป็นแบบเสื้อเชิ้ตแบบนี้ เห็นเขาฮิตกันก็เลยลองแบบว่าซื้อมาใส่ อันนี้มันอาจจะดูใหญ่นะทุกคน แต่พอแบบมาเทียบมันก็แบบเออ มันก็โอเคนิดนึงอะมันก็แบบว่าใส่เป็นแบบ oversize อะไรอย่างงี้ อันนี้ราคา 1,490 เยน น่ารักน่ารัก ต่อไปก็คือเราไปซื้อคีย์บอร์ด iPad มาใช่ไหม เนื่องจากว่า <sighs> เฮ้ยทุกคน อันนี้เราทาดา iPad Pro Smart Keyboard Folio มันเรียกอย่างงี้ป่ะ Folio มันแบบ Portfolio ป่ะ สวยงาม นี่ทุกคน นี่เอาละอึชโอ้ เป็นแบบนี้ทุกคนทาดา อันนี้คือ iPad ที่เรามีอยู่ตอนนี้ เป็นแบบว่าเคสธรรมดาสีดำปกติ เราจะมาใส่กัน <gasps> โอเคโอเค นี่ทุกคนคือเราอะชอบมาก เพราะว่ามันเป็นสีเนี้ยแบบดำด้านนะทุกคนมันสวย โอเคใส่ไงอะเอาล่ะ นี่คือปัญหาแหละทุกคน ตรงนี้ <gasps> Oh my god อะไรอย่างเงี้ย Oh my god น่ารักที่สุด สวยงามมาก คืออย่างนี้ใช่ไหม คือด้วยความที่แอนนาเครียดมาก เพราะว่าแบบตอนที่แบบว่าเราต้องเอาคอมให้เขาไปซ่อมอะคือมันต้องทำงานส่งอะทุกคน แล้วคือส่วนใหญ่งานมันก็เป็นแบบ พิมพ์เขียนนะเขียนรายงาน หรือว่าแบบเขียน reflection คืองานเขียนแอนเยอะมากเลยทุกคน อุ้ยอย่างสุดท้ายก็คือเดินผ่านแล้วเจอเบรดป้าป้า น่ารักป้า คือมันเป็นแบบ อ่ะ เป็นมัทฉะทุกคน อุ้ยเขาให้อันนี้มาด้วยอ่ะ นี่ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ มัทฉะ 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 ขอกินให้ดูก่อนนะ อร่อย อร่อยมากทุกคน ไม่ได้เวอร์ อร่อยมาก จริงๆ อร่อยมาก เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตอนไปกินยากินิคุกับเพื่อนๆเลย Say hi. Hello ทุกคน I'm with Yuna.
Hi.
We are going to Yakiniku. Yay. That's cute. What I'm waiting for.
ちなみにお味はタレで、はい。豚カルビは。
ตอนนี้นะคะทุกคน Yay, we finished!
It was good.
We ate a lot. And it's time for tapioca. Yay! We got the tapioca tea.
Not me.
<laughs> Yuna is so full right now.
Yeah. And I'm not into tapioca. I'm from Taiwan.
I went. <laughs>
<laughs> Where I know.
Oh my god, we didn't record it.
I keep on looking at you.
<laughs> เราจะเก็บไว้ในนี้แล้วกันนะ <laughs>